สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่า ทำไมช่วงนี้นะครับ ยางที่กรีดออกมาได้นะครับ มีแต่ น้ำเลี้ยงออกมาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ยางน้อย น้ำยางออกน้อยนะครับ อันนี้ถ่ายทอดจากประสบการณ์ที่ทำ กรีดจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์จริงๆเลยนะครับ ก็คือว่า เนื่องจากว่าช่วงนี้ที่สวนนะครับ ฝนตกมาห้า ห้าถึงหก เจ็ดครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ ผมมาเริ่มเปิดที่สวนนะครับ เริ่มเปิดกรีดตั้งแต่ ช่วง ช่วงวันที่สิบมีนาคมนะครับ แล้วก็ที่ผมมาสังเกตนะครับ ก็คือน้ำยางอ่ะมันไม่มันมันไม่ค่อยจะมีความเข้มข้นเท่าไหร่นะครับ มีปริมาณน้ำเลี้ยงที่ออกมาจาก ต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ จากการสังเกตที่กรีดแต่ละต้นนะครับ แล้วก็เวลามาคนน้ำกรดเนี่ย มันไม่ค่อยจะข้นนะครับ ส่วนใหญ่มันจะมีน้ำเยอะนะครับ ผมก็เลย มาสังเกตว่าความจริงแล้วเนี่ยเวลาเราเปิดหน้ายางฤดูการเปิดกรีดปกตินะครับ มันจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยในสวนของผมเนี่ย ถือว่ามาเปิดกรีด จะเรียกได้ว่าเปิดกรีดก่อนฤดูการกรีดปกติก็ว่าได้นะครับ ก็เลยเหมือนกับว่าเรามากรีดก่อนที่ ต้นยางหรือใบยางมันจะเขียวสมบูรณ์เต็มที่นะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยต้นยางที่มันผลิตน้ำเลี้ยงหรือน้ำยางออกมาในช่วงนี้นะครับ มันจะมีน้ำเลี้ยงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ปริมาณเนื้อยางอ่ะที่ออกมาในช่วงนี้ก็จะมีน้อยนะครับ สัดส่วนที่น้อยนะครับ โดยจะมี ปริมาณของน้ำเลี้ยงที่เยอะกว่าปริมาณของเนื้อยางนะครับ เพราะว่าไอ้น้ำเลี้ยงตัวเนี้ยมันจะขึ้นไปส่งไป บำรุงใบให้มีความสมบูรณ์นะครับ ซึ่งระยะเวลาที่ต้นยางหรือใบยางจะสมบูรณ์ได้นะครับ ก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ แสดงว่าที่ผมมากรีดตอนนี้คือก็เหมือนกับว่าผมเนี่ยมาแย่งธาตุอาหารหรือสารอาหารของต้นยางที่จะนำไปเลี้ยงใบให้สมบูรณ์นะครับ ซึ่งมันก็ไม่แปลกอะไรนะครับ ที่ว่าน้ำยางช่วงนี้จะไม่ค่อยเข้มข้นนะครับ แล้วก็ น้ำยางส่วนใหญ่ก็จะมีแต่น้ำเลี้ยงนะครับ เวลาคนนะครับ เหมือนเหมือนเราคนคนน้ำอะครับ มันไม่ข้นเลยนะครับ ผิด ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมเอ่อเพิ่งเจอ หรือรู้เป็นครั้งแรกนะครับว่าการกรีดยางก่อนฤดูเปิดปกติเนี่ย ปริมาณน้ำยางที่ได้นะครับมันจะยังออกไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็ ปริมาณน้ำเลี้ยงเนี่ยจะออกมาเยอะมากกว่าเนื้อยางนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปนะครับ โดย ศึกษาจากหน้างานจริงนะครับก็คือกรีดจริงแล้วก็ทำให้เรารู้สาเหตุที่แท้จริงนะครับดีกว่าเราไปฟังหรือว่าไปอ่านข้อมูลโดยที่เรายังไม่ทดลองทำนะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับไม่เสียหายนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องทำใจนะครับว่ากรีดช่วงนี้น้ำยาง มันก็ได้ประมาณนี้นะครับตอนแรกผมคิดว่าฝนตกมาห้า หก เจ็ดครั้งนะครับที่สวนนะครับคิดว่าอย่างเมื่อวานนะครับที่สวนก็ฝนตกนะครับตกค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก็คิดว่านะครับมากรีดเมื่อตอนตีสองเมื่อคืนนะครับเช้ามืดนะครับ คิดว่าน้ำยางมันน่าจะหยดนานแล้วก็น่าจะได้เยอะนะครับแต่ปรากฏว่าผิดคาดนะครับก็คือปริมาณน้ำยางที่กรีดได้นะครับอันนี้ผมถ้วยนี้กรีดตั้งแต่ตอนตีสองนะครับ ก็คือถือว่าผิดคาดมากๆเลยนะครับ ตอนแรกคาดว่าปกติเนี่ยต้นยางเนี่ยถ้ามันได้รับน้ำฝนเนี่ยเวลาเรากรีดนะครับเหมือนฤดูการกรีดปกตินะครับที่ผมมากรีดนะครับเวลาไหนถ้าต้นยางโดนน้ำยางไอ้น้ำฝนแล้วนะครับแล้วเราปล่อยให้หน้ายางมันแห้งนะครับแล้วมากรีดนะครับน้ำยางก็ค่อนข้างที่จะออกดีนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้กันไปนะครับเก็บข้อมูลไปนะครับว่าการกรีดยางช่วงฤดูไม่ใช่ปกติของมันนะครับถึงฝนมันจะตกมาชุ่มฉ่ำนะครับ มันก็ ไม่ได้น้ำยางเยอะเหมือนช่วงที่เออมันเป็นฤดูกรีดปกติของมันนะครับ ก็ถือว่ามาทำคลิป เหมือนเก็บข้อมูลไปในตัวนะครับไว้เรียนรู้ศึกษาไปด้วยนะครับว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับจะได้ตอบ ตัวผมเองได้นะครับแล้วก็ถือว่าการทำคลิปนี้ก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับหรือคนที่รู้แล้ว หรืออาจจะมีจากสาเหตุอื่นก็ได้นะครับถ้าคนที่กรีดยางมาก่อนมีประสบการณ์มากกว่าก็สามารถมาให้คำแนะนำหรือ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมยินดีอย่างมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นการศึกษาแล้วก็เรียนรู้จากการกรีดจริงทำจริงนะครับ ก็ตอนนี้ผมเป็นยางมีดที่สี่แล้วนะครับ ที่ เปิดกรีดมาสี่มีดแล้วแต่ว่าน้ำยางก็ยังถือว่าออกน้อยนะครับ ตอนแรกคิดว่าถ้าฝนตกทีๆแบบนี้ก็ ก็น่าจะได้น้ำยางที่เยอะนะครับ แต่ว่า มันก็เหมือน เหมือนช่วงที่เปิดกรีดยางใหม่ๆ ตอนฤดูปีที่แล้วนะครับ ผมเปิดกรีดประมาณ เมษาใกล้ๆพฤษภานะครับ ก็ตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีฝนนะครับ แล้วก็ใกล้ๆฤดูการเปิดปกติแล้วนะครับ แต่ก็ปริมาณน้ำยางก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ออกดีมากมายอะไรนะครับ แต่ฤดูกาลนี้คือมันมันได้ฝนเร็วนะครับ ผมก็เลยเปิดกรีดเร็วและคิด คิดนะครับ ไม่ได้ศึกษาทฤษฎีอะไรครับ แต่ว่า ในใจคิดว่าถ้ามันโดนฝนเนี่ย ต้นยางมันก็น่าจะ ชุ่มชื้นแล้วก็น้ำยางน่าจะออกดีนะครับ แต่ถือว่าผิดคาดมากๆเลยนะครับ ก็ เรียนรู้กันไปนะครับ อย่างน้อยๆผมก็ทำให้ผมรู้แล้วนะครับว่า ไอ้ยางเนี่ยช่วงเนี้ยมันผลิตน้ำเลี้ยงออกมาเยอะเพื่อที่จะไปบำรุงให้ ใบยางมีความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเปิด ในฤดูกาลปกตินะครับ ถือว่า เป็นการเรียนรู้ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ก็คือทดลองทำจริงแล้วก็ดูที่ผลลัพธ์ของมันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆนะครับ เป็นที่เป็นมือใหม่นะครับ บางครั้ง เอ่อบางครั้งเราทำไปบางอย่างเราก็ ไม่รู้สาเหตุนะครับ ว่าทำไมมันถึงผลลัพธ์มาเป็นแบบนี้นะครับ อย่างกรณีนี้ก็ทำให้ผมได้คำตอบนะครับว่า ถ้าฝน ฝนถึงแม้ฝนมันจะตกแล้วก็ยางมันจะโป่งเร็วนะครับ แต่ว่า การกรีดยางออกมาช่วงนี้ก็อย่างว่านะครับ น้ำเลี้ยงมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่ครับ อันนี้ผมพยายามผสมกรดให้มันเข้มข้นนะครับนี่ครับ เพื่อที่ว่าเวลาคนมันจะได้คนง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าผสมปกติเนี่ย เนื่องจากน้ำเลี้ยงมันเยอะนะครับ เวลาคนมันก็จะแข็งตัวยากนะครับ ก็เลยช่วงนี้ก็เพิ่มปริมาณกรดเข้าไปอีกนะครับ ให้มันเข้มข้นหน่อยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ